ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าวันที่31ตุลาครับ ครับบ่าวโตพร้อมพี่อ้อครับกับนายเอ็นครับพี่น้อง ครับวันนี้สิไปหามันนกครับเดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำบ่าวพี่น้องว่าที่มันบ่ครับเขาป่าไปนะครับพูนพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับมาบ่าวโตสิได้ มันนกหลายบ่ครับกำลังย่างเขาไปในป่าครับพี่น้อง เพราะว่าพี่อ้อครับ หน้าเราเคยมาพุดเป็นในหลายครับ ครับเสียงรถก็กำลังเก็บทางนั่นพี่น้อง ครับป่ะ ไปแข่งแดดนั่นกันครับแข่งแดดหาขุดมันนกกันหน่อยแดดก็จ้าจ้าครับพี่น้อง คนครับ แต่ละคนกำลังตามหาเครืออยู่ <laughs>
คอยว่ามันเทียบมันนกเขาเนียนอยู่ดีนะเที่ย ที่ใช้อะไรเสีย
ครับปลากะ หกเนี่ยครับพี่น้องปลาธรรมชาติครับ ครับนี่ มาตัวเห็นเขี้ยหนึ่งนะครับพี่ละ ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศมาหาขุดมัน ว่าเดี๋ยวไป ของหวานกินครับ สำคัญคือเป็นห้อยคน ขุดเหรอ มีหัวไอ้บาวบุเหรอ
ไม่มีไง30
โอ้ยหากำ โอ้ยครับพี่น้องละ หัวงามๆคักๆโอ้ยล่ะ มึงเนี่ยพี่น้อง
มันจะเป็นหมาบอกกันว่า
ครับล่ะ หัวงามล่ะ
มันมีเสียงไงมันจะไปร้องเนี่ยหรอกมันจะไป
ปาดงามๆผมนะครับ ผมไม่น้ำครับพี่น้อง
มันก็ว่าเขาที่ยาล่ะมันจะมือบ้านเขา ไปกันหันละ
นี่ครับ เที่ยวหนึ่งเราเที่ยวผมใหญ่นี่ อยากได้หากใหม่ครับ ถ้ามาอยู่จะขี่ ครับเสียงรถก็อาจจะรบกวนเรื่องนี้ด้วยครับพี่น้อง คนเรียนอยู่เบิดมือครับ
เดี๋ยวขนมมันบ่พอนี่ เส้นไม่ได้บ่ขอซื้อไปบ่ได้ กว่าบาทนี่ล่ะเขาพ่อบ้านว่าหมูวันเสาร์นี้ถ้ามันข่อยเป็นไฟของ ให้เจ้าหนึ่งเขาเด้อ
ครับเพิ่นครับ ขาดบ่โอ้ยขาด มาขาดหลายท่อนเลยเนาะ ขาดครับล่ะ ครับผมงามแต่ว่าขาดกระดอกกระแดะ เอาขาดก็เอาตัวเฮ็ดจังได โอ้ยพี่น้อง ครับ ขาดก็ลอดกันเลยครับ ถูกไหม พี่ออกกำลังกลหูเลิกครับ
เด้อ
ไปเปลี่ยนเสียนมาตัวครับเพราะว่าเลิกแห้งหัวยาวแห้ง
ถอดกี่ดินแล้ว
ครับให้เลิกบุเลิกบึงพี่ ครับบ่าวโตกับกลมือมิตรหัวกระลอดกระเล็ดกระลอดกระเล็ด ขาดครึ่งครับ ครับยาวบนเลย
อู้ยที่ไหนใช่ปะ
ยังไงนะบ่ มันถึงอยู่บ่
เดี๋ยวเอกกลมันกันโอ้ยกันมือเดก็ยังบ่ถึงอยู่
เบิ่งครับเลิกไปไหนครับพี่น้อง วันที่ขาดถ้าวงสูง
ย่านเด้
บักยาวนึงครับ
อุ้ยหัก
อุ้ยครับอุ้ยบักหัวใหญ่เลย
ยังขาดบางอย่างนึงพุ่น
ป๊าดหัวบักใหญ่ล่ะ ครับเดี๋ยวถามเบิ่งอีกท่อนหนึ่งครับพี่น้อง ป๊าดหัว โอ้ยครับ ยังยาวเติบเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าโกคนนี้โกบักใหญ่เงายังมึง
คือสิจบแบบเลิกนี่
ป๊าด แต่ตัวขาดมาแล้วถึงคาศอกครับ
โอ้ยนี่หำยังขาดอีกอยู่เด้
มันขาดอีกบ่เสียวได้อีกบ่ล่ะ ครับล่ะ
โอ้บ่ขาดบ่ขาด
เอาครับสุดล่ะ
รุดอยู่
อุ้ยครับบ่ยาว ครับเดี๋ยวมาตัวสิไปขุดต้นครับ
อ่ะไป
อีกเที่ยหนึ่งครับพี่น้อง มาตัวยันเด้ห่างไม้คนละ ต้น ยันที่เอาบ่ได้ครับ ปัญหาไม้กระจกหนีเลยครับพี่น้อง
หักใหม่ได้หำเสื้อ เป็นได้เป็นสิได้แน่นอน คนก็บ่ขาดใหม่ไหม แต่ว่าคันบ่มีหากใหม่มันก็ได้หัวยาวเลยนะ
เป็นหัวเก่าคือหัวใหม่ โอ้ยหัวใหม่อยู่
หัว
ใหม่เนาะ นะใหม่อยู่ครับ
ใหม่ใหม่ใหม่ ใหม่
โอ้ครับ คือว่า
หัวเก่าอยู่ใส่เบิ่งเอาหัวเก่าขึ้นมาเอาหัวอีกหัวใหม่หัวเก่าไปจากตัวนี้หัวใหม่ดิดึงอีกเส้นหนึ่ง
บ่นั่นน่ะ หัวเก่าถิ่มไปละ
หัวใหม่แหละมันคือดำ
หัวใหม่อยู่ นี่นี่นี่
หัวใหม่หัวใหม่
ครับถือว่าหัวยาวอยู่
หัวยาวเติบอยู่
ออกกำลังดิน
เครือมันบ่ใหญ่คักเครือมัน หัวบ่ใหญ่คักเดี๋ยวดีกว่า
ครับก็ได้คุยดีครับมันโอ้ครับหัวงามเลย
ก็บ่ยาวคักแต่งามได้สุดไว้
งามครับพี่น้อง นะครับรอปีครับพี่น้อง ครับ ปลานี่ คนเหมือนเขาว่าคนไหนครับ แต่ว่าตัวสีคอยเลาะไปเบิ่ง พุ่นกับปลากระหกเลย
สองเครือ
เขาเขี่ยเลย
อันนี้ก็สองตาค่ะ
ครับอยากพูดอย่างเนี่ยเพราะว่าหากใหม่เพิ่นหลาย
ดีแต่ว่ามันเป็นดินทราย
หากใหม่เพิ่นหลายพี่น้อง ครับมันนกหรือมันเทียนครับพี่น้อง แต่ภาษาก็อื่นคือกัน แต่คนละพื้นที่ ส่วนแต่หากใหม่หลายหลาย เห็นหนึ่งคนง่ายหากใหม่หลายโพด
งามเลย แต่ว่าสำคัญว่าแต่หักหัวงามงามไหม
ว่าหากใหม่หลาย ยังงามไหม
เห็นแล้วเห็นหัวแล้วล่ะแต่ว่ามันคนท่านดีได้ เบิด
เหมือนกันว่าไปทางนี้ อ๋อคือไปทางนี้
เดี๋ยวว่ามันนั่งผิดทาง
ไปคือทางใหม่ตัวนี้ เออ ไม่ขาดใคร
บ่สุดบ่สุด บ่ขาดบ่ขาดอุ้ย งาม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 
ขาดอยู่
งามงาม มันเด็กขาดเดี๋ยวกำลังเอาขึ้น
กำลังสีดึงครับ มันเบาตัวกระหักไม่หมดละ
เดี๋ยวแสะดินกันยานมันอันนั้นยานมันหัก
แค่สีใดทำได้ครับมันเบาตัวท้องเทีย
แสะดินนำจังบ่หัก
ครับที่คอยทนุถนอมเพราะว่ามันยาว มันคือมันแสงครับมันแสงทำได้ทำหนึ่งบ่อันนั้นเด้อพี่น้อง พี่มันนกหรือมันเทียนนี่ครับ ไว้เดี๋ยวก็ฮักแกะล่ะ แต่ว่าพยายามทนุถนอมให้มันได้ยาวที่สุด ครับพี่น้องนะ
สุดเลยหัวยาวค่ะ
ถือว่างามอยู่ โอ้งามเนาะ
เห็นไหม
งามครับหัวยาวครับ ขาดครับพี่น้อง ขาดล่ะ นี่ ว่าหัวงามอยู่แต่ว่าขาด
ค่อยๆก้น
โอ้ยขาดนี่ขาดเลยนะ ขาหางมา
ว้ายยุ่งแอกกะขาดบ่นี่
ขาหางมา ไม่บ่ยาววันนี้ ครับพี่น้องนะ
อุ้ยยังงามเลยว่ะ
ครับไหม บ่ยาววันนี้ครับ
หักใส่แล้วเนาะ
ใช่บ่ครับตัวยาวไปเลยพี่น้อง
โอ้ยมันหักดีๆ
ฮักบ่
หักเถิง
หางใหม่หลายครับพี่น้อง
เพราะว่าหักใหม่นี่นะหักเถิง
อ๋อล่ะขนาดฮัก
นี่หักมันขอหน่อยๆนะขอต่อ
ฮักก็ยังงามอยู่ครับ
เดี๋ยวมาดูนี่เป็นบ่ยาว
ยังงาม
งามอยู่
ครับพูดละ
ถือว่างามอยู่ดอก
หลายเติบเลยนะครับซ้ำตัวนี้ได้พูด
ทนุถนอม
นี่พี่น้อง อู้ครับเป็นแต่หัวใหญ่เลยหัวนี้ ในสุดบ่หัวนี่
คิดว่าน่าสิสุดอยู่บ้างเดี๋ยวค่อยๆดึงขึ้นอย่างนึง
ครับแต่ละหัวกับหัวงามงามครับพี่น้องพี่แต่ว่า ห่างใหม่โอ้ย
สุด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  รุ่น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 บ่ขาดบ่ขาด
ครับผม ครับบางทีออกกำลังเอาขึ้นครับพี่น้อง ว้าวโอ้ยครับล่ะ โอ้ยงามครับ
นี่ อีกคน
เป็นหัวมันนกอยู่
หัวมันแล้วนี่
บ่าคือสิใหญ่ไปเลย
โอ้ยมันสองเครือเด้
มันนกคือมันนอน
โอ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าบ่เป็นมันนอนดอก
นี่เครือมันนกนี่เครือมันนกเลยสองเครืออยู่นี่แกสิคนสองเครือนั้นเองว่ะ
ครับเบิ่งพี่น้อง ว่ามันนี่บ่
บาคน
ว่ามันเขี้ยตัวนี้บ่บ่
พูนเครือมันตัวนั้น
โอ้ เบิ่งกันนะมันนี่คือ
มาโหดแท้ซั่นดอก
โอ้ยครับติดกันบ่
ยื่นหักเอาได้หัวนึงก่อนนี่
ป๊าดพี่น้องนะ
เดี๋ยวเด้อ
ว่ามันใหญ่นึง
ดังเจาะโหลดเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เอาเบิ่งส่วนนั่นน่ะมันใหญ่ปานใด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับคนบ่าวตัวนี้มุนเบิดเลยพี่น้อง
ใหม่เนาะ
ข้ามหางใหม่หลายครับพี่น้อง ป๊าดตัวสิได้แต่หัว
หัวนี่ล่ะหัวนี่ล่ะ
ครับหัวนี่หัวต่อกันนี่
หัวต่อ
บ่น้อย เบิ่งหัว
หัวนั่น โอ้หัวนี่บ่ใหญ่ดอกนี่
โอ้สุดแล้วบ่ สุดแล้วตัวนี้ นั่นครับล่ะ โอ้เป็นหัว
มันต่อลงมาจังซี่
ครับพี่น้องเป็นหัวติ่งออกจากกัน
นี่มันเป็นสองเครือ
สองเครือแล้วแต่ว่ามานำกันติ
มาน้ำกันก็ได้เป็นหัวแนวนี้ งามอยู่ค่ะงามอยู่นี่ก็ได้ได้อยู่ดอก เนาะ
งามอยู่นี่ ถ้าเดี๋ยว ไปเนาะครับยินแต่เสียงเบาครับพี่น้อง แลกเอาเบิดแล้วบ่
ว่าข่อย
ครับ นำหาต้นตอกัน
คนในเทียบแบบไงนึง
เอา
เขาพี่หัวนี่
บ้าหาบ่เลย
เอาอีหลีแล้วข่อยขุดไปจนสุดเลยนี่
เอาโอ้ยครับ งานพี่น้อง มันมาอักเอา
แม่นอ่ะเอาเติม
<laughs> หมวนมาหา จอบซองมึงผู้บ่าวรถดำบ่
แม่นธรรมดา
<laughs>
ตาผัวเผลอเนาะ
สาวผัวเผลอ
ก็เลยมาจอบ
ครับ พี่น้อง โอ้มาขั้นกันไรกันครับ พี่น้องไหมโอ้ครับละขาดน้อยหนึ่งครับ เดี๋ยว ที่ว่าห่วงงามนี่ครับ
เครือนึง
พี่ออกไปอยู่ไกลกัน
เอ้า จะไปไกลเด้อ ได้อยู่บ่
ครับพี่ใหญ่
ทางที่มีอยู่เด้ย นำหาเอา
โอ้มันจะหัก แต่สุดครับสุดครับ คุณละ โอ้ยนะพี่น้อง
อุ
โอ้ย้
ย
คือมีเป็นปุ่มอยู่สิละ
โอ้ยมันห่างใหม่ข้างล่างไงมันก็เลยมาเป็นอย่างไรอุ
ครับละ ถือว่าสุดอยู่ครั้บสุดอยู่พี่ละเป็นปุ่มปัน
ยสุดสุดสุด
นะ
งามงามงาม
ครับถือว่าใครอยู่ครับ
พุดหัวหนอกบ่สุดดิ
หัวบ่หน่อยเด้อพี่น้อง ป๊าดครับละมันขาด
มันขาด
มึงนี่ล่ะ ใช่อยู่พี่น้อง
แต่บ่ยากเนี่ยแต่ว่ามันงามหัวนี่ หัวนี่ก็งามเสียมบาดไปมันสิฮะ
กวนควมเลิกนี่โอ้ยครับคันหัวยาวนี่กว่าสิฮอด หาศอกยังบ่ทันนั่น
อุ้ยยางามอยู่
โอ้ครับ งามเนาะ โอ้
ขาดน้อยหนึ่งได้นี่ไปนะ
โหขาดกับบ่ยังได้กันนี่ คุณครับ ว่าต้นขุดบ่เก่งปานใด ป๊าดพี่น้อง ครับผมมีแถวเก่าพี่น้อง พวกนี้ก็แม่นนี่
ใช่
เกี่ยวมาหนอกนี่
เฮ้ยเบิ่งเครื่องมันก็
นี่แม่นแล้วนี่ ครับนี่เขี้ยหนึ่ง
ว้ายนี่เราแห้งก้นง่ายดิ
ครับนี่เขี้ยหนึ่งครับ สองเขี้ยพี่น้อง
สองเครือ ก็ได้อยู่
มาตัวเอา เดี๋ยวกันพี่น้อง ครับหัว งามอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเขี่ยแล้วนี่ โอ้ครับ ต้องบอกขาดพี่น้อง ว่ามันขาดละ
ใช่กันนะ
ป๊าดหัว
ใช่น่ะโอ้คืองามแบบ
งามครับ
สวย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  แล้วนั่นก้นเข่งหน่อยเด้
ครับผมท่าน ครับพ่อได้เคียน้ำที่ดาครับพ่อได้มาเอาอีก
คนที่ดา
ครับนี่ครับ เอาเคียนี่เคียนี่ เคียนี่อาจจะก้นยากกว่าเคียบางที
โอ้ยที่ได้งามจังเลย เอาเขาใหญ่มานั่งที่สิบปลาบ่ได้เนาะ
อะไรครับ
มาลั่นไป
หมู่บ้านกัน
ใหญ่
เอาแม่ไปนำครับพี่น้องโดนๆครับจึงให้รับไป
ของ
คือตัวเรา
ถ้า เราอยากมาเติบเด้
เราอยากมากอยากมากแต่ว่าร่างกายกันที่ บ่ไหวปานนี้ครับพี่น้องเห็นแล้วมาหาเลาะออกกำลังกายไปได้ตัวครับพี่น้อง
มันหลายเครือมันหลายอยู่ เครือใหญ่ๆ กวนกันกันกันไปกวนแก่มัน
ครับหัวใหญ่บ่ ปาดโอ้ยครับเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยครับหักบ่ โอ้ยขาดอีกเลยพี่น้อง ปาดครับ
ต่อเอามือเงามัน เห็นมาหาดไหม
ครับเขี้ยงามๆ ไปบาตูสิหาอะไรอวยทีไปหาบักพร้าวหาหยัง เฮ็ดของหวานกินดีๆโอ้ครับนะ
มันขาดได้นี่ขั้นบ่ขาดบ่ค่าเครือใหม่สิได้ได้ตัวนี้งามเลย
ปาด
มันค่าเครือใหม่
ขาดต่อ
มันค่าหากใหม่
อย่างน้ำหางใหม่ครับจะว่าบ่ค่อยทุน ปาดครับละ เขี้ยนี่เขี้ยบักใหญ่เลยครับโอ้ยใหญ่แค่ นั่นนะมาติดงาใหม่ ใครอยู่ครับบ่ค่อยติดงาใหม่ครับพี่น้อง มาติดหางใหม่ ครับแต่ว่าเขี้ยใหญ่แห้งครับแต่ว่าหัวจะสิได้ซ้ำได
ตัวนี้เครือเดียว
โอ้ยมันขานี่น่าบ่ เขียนเบาอยู่ครับ ค่ะ
หางตาออกเสียมดำเงา
ครับขาดเลยครับ ขาดละ ครับโอ้ยทำมาขาดละหัว มันงามครับที่ขาดดีครับ สามตอน
มันเป็นแสงออกมามันค่าเครือใหม่ยังจะได้เป็นหัวออกมาจังสิ
ครับละ เป็นหนูโป่ครับ
หัวยาวออกมา
ที่ว่าหัวงามอยู่ ครับบ้าวโตสีก็บอกที่ออกครับหน้าแล้วสีได้หาอะไรบ่โอ้ยครับบ่
เฮ้ยสุดอยู่ดอกสุดแต่มันหัวอ้วน
หัวใหญ่เถอะเนาะ
หัวงามพุ่นน่ะสุดน้อยเดียวนึงนี่
ป๊าด
ได้ งามบ่
งามครับ
ไป
หัวผมใหญ่
เก่งแล้วจ้ะ
ผลงานประจำวันที่31ครับพี่น้อง30 31
มื้อ 31
31จ้ะมันนี่
31มื้ออื่นเนาะเลขบ่
เย้ย
<laughs> ครับข้างหน้าแล้วก็ได้หัวมึงใหญ่ครับโอ้ยครับคุณล่ะมีแต่หัวงาม ครับของบ่าวตัวกับพี่อ้อก็ได้ครับ ในพ่อได้เฮ็ดอ่ะนะเฮ็ดของหวานกินแล้วล่ะ
ของหวาน
ครับ ครับสิได้กลับแล้วเด้อครับหิวข้าวหิวน้ำแล้วครับพี่น้อง คันบ่ใช่เมื่อก็ไผก็เอาข้าวมาส่งเนี่ย <laughs> เอากลางป่านี่ครับสิได้กลับแล้วครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวโตก็สิได้กลับนะครับเริ่มหิวข้าวแล้วบ่ได้ห่อข้าวว่าห่อแต่น้ำครับ ครับก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพ่ออีแม่ครับใหญ่อ้ายสายยิ่งสุขูสุคนครับที่เขามาเป็นแรงอกแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับ ครับบ่ยังตอบแทนดอกนอกจากครับหาวิถีชีวิตมันบ้านสู่อีพ่ออีแม่สู่พ่อพี่น้องเบิ่ง ครับก็ฝากไปในกันแล้วกันครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ บ่าวบอยครับจันดินอีสานครับไอ้ดินห้อยดินอีสานสาวเมฆอีสานพารอครับฝากให้พ่อพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ไปให้แน่เด้อครับที่ตนครับลูกไส้ลาตาเหลี่ยมๆผู้นี้แน่ครับสิได้ครับแล้วครับขอให้พ่อพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งกำลังด้วยสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ